จะไปไหนหรอสตีฟ
หืม อ๋อ ฉันกะจะไปซื้อขายของกับชาวบ้านสักหน่อยนะ
ชาวบ้านเหรอ ว้าย อีกไกลไหมเนี่ยสตีฟ ฉันจะเดินไม่ไหวแล้วนะ ว้ายร้อน
แล้วใครให้เธอตามมาเล่ายายบองเอ้ย
พาฉันไปด้วยเถอะนะสตีฟ อย่าทิ้งฉันไว้เลย
จะตามก็ตามมาสิ แล้วก็เลิกเล่นได้แล้วนะ มันน่ารำคาญนะเว้ย นั่นไงล่ะหมู่บ้าน อยู่ข้างหน้านั่นไง
โอ๊ย ฉันคิดว่าที่นี่มีนายคนเดียวซะอีกนะเนี่ย
เราคิดว่าคนในหมู่บ้านไม่ชอบเรานะสิ แต่ว่ามนุษย์ที่เธอว่านั้นมัน แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงเลยนะ อ้าวยินดีต้อนรับนะสตีฟ เราชอบความงดงามของคุณจริงๆ เราเตรียมชุดเกราะด้วยสตีฟแล้วล่ะนะ ฉันน่ะเตรียมมาอย่างดีเลยล่ะ
เขาคุยอะไรกัน เราไม่เห็นเข้าใจเลยฮะ
พวกเขาน่ะชอบการสนทนาคนอื่นด้วยละ แล้วก็ชอบ emerald มากด้วย พวกเราต้องเอา emerald มาแลกเปลี่ยนกับของที่เราต้องการนะ ว้า ขอบคุณมากๆเลยนะสตีฟคุง
สตีฟช่วยฉันด้วย นี่มันตัวอะไรก็ไม่รู้
ว้าวว้าวใจเย็นก่อนโกเลม นี่มัน creeper จังนะ เข้าใจดีนะ ไม่เหมือนคนอื่นหรอก
死んでいる。
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。